สวัสดีครับ ผม ช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู KATO HD820-R5 ครับคุณผู้ชม รถใหม่ครับ คาโต้ คันนี้ก็คอนโทรลโดยคนสู้ชีวิตครับ ป๋าชาลีนะครับ ป๋าชาลีที่เพื่อนๆ พี่ๆ FC รู้จักกัน ตอนที่เคยถ่ายอยู่หนองช้างใหญ่นะครับ สมัยที่ขุดอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่ที่อุบลราชธานีครับ ก็มีทั้งพี่ชิน ทัพบัณฑิตนะครับ แล้วก็พี่จ่าเอก อุบลดัมซิ่งนะครับ ถ่ายแกรีวิวไปบ่อยนะครับ ช่วงนั้นนะ ขออภัยคุณผู้ชมครับ บางทีภาพมันอาจจะดูย้อนแสงไปหน่อยนะครับ จังหวะที่พระอาทิตย์ แล้วก็จังหวะลมนี่มันอยู่ตรงข้ามกันครับคุณผู้ชม KATO HD820-R5 นะครับ ตัวนี้ก็ระบบนี่คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กันกับซานี่อยู่นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นปั๊ม K3V นะ เครื่องมิตซูนะครับ CM50 ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น F6 ครับ Sumitomo H210F-6 นะครับ ก็เป็นหน้างานเดิมหน้างานเดียวกันกับที่ผมลงคลิปโกบิลโก้ Mark 10 SM กระบอกดำไปนะครับ ก็คือเขาจะสร้างเป็นโรงแป้งหรือว่าสร้างเป็นบ่อไบโอแก๊สครับ โอ้ย เดี๋ยวขยับตามไปหน่อยครับ ป๋าจะเดินไปแล้ว ป๋าแกก็ดีใจนะครับ ที่ยังมีคนจำแกได้นะ เจ้ย จำไม่ได้ <laughs> จะจำไม่ได้ยังไง แกคนดังครับ คนดัง ยอดมนุษย์สู้ชีวิตครับ ถึงจะไม่มีสองขา แต่ยังมีสองมือนะครับ กับมันสมอง และก็ความเพียรมานะอดทนนะครับ บักเก็ตเขาจะเล็กคุณผู้ชม 0.8 ครับ 0.8 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับ 5 ฟัน ซูมิโตโมรู้สึกว่าจะเป็น 0.92 นะ ไม่แน่ใจเรื่องบักเก็ตเขาเท่าไหร่ครับ ลืมสเปคบักเก็ตเขา ค่อนข้างลมคุณผู้ชม ลมจัดเลยครับ แมคโครทำงานกันคึกคักครับ ประมาณห้าหกคันได้ ห้าหกคันถ้าจะได้ครับ หน้าหนาวปีนี้มาช้าครับ แต่ก็ยังมาอยู่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือลมแรงครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดร่มไปกี่คันครับ มันก็เป็นรถดัมทีมงานศรีเจริญ 999 ครับ ย้อนแสงขออภัยครับคุณผู้ชมครับ อาจจะดูไม่สว่างเท่าไหร่นะคลิปนี้นะ ถือว่าเขาใส่กันเยอะพอสมควรนะครับ งานวิ่งประมาณ 200-300 เมตรครับ วิ่งในพื้นที่ตัวเองนะครับ วิ่งในพื้นที่ไม่ได้ไปไหนไกลครับ 200-300 เมตรนี่ยัดกันเอียดกล่องเลยครับ วิ่งก็วิ่งลงภูเขาด้วยคุณผู้ชม วิ่งลงเนินครับ <laughs> นี่ครับใส่กันเยอะอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ามี ปัจจุบันนี้จะเป็น R7 นะครับ R6 ก็ออกมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้เองก็น่าจะเป็น R7 ครับ รุ่นล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น R5 นะครับ รถใหม่ครับ เดินนิ่มๆครับคุณผู้ชม รถน่าจะประมาณสัก 4-5 พันชั่วโมงน่าจะได้นะ ดูจากสภาพนะครับ อุ้ย <laughs> ลมครับผู้ชมครับ ขออภัยด้วยครับ ตีร่มครับ เกือบเซครับ บุงกีสีแดงครับ น่าจะเป็นค่ายเดียวนะ ที่ทำสีบุงกีสีแดง จริงๆ ถ้าเขาทำเป็นกระบอกสีแดงนี่จะเท่มากเลยนะ รถสีเหลือง สีเหลืองออกส้มๆ นะครับ จะไม่ได้ออกแบบเหลืองอ่อนดอกคูณแบบนี้นะครับ โดนจังหวะลมครับผู้ชมครับ เกรเดอร์ครับ โคมัสึ GD 655-5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกดัมแล้วกันคุณผู้ชมครับ มีดัมยางเก้าวิ่ง รู้สึกว่าทีมนี้จะวิ่งอยู่หนึ่งคันครับ ยางเก้าไม่รู้เขาใส่เยอะหรือเปล่าเนี่ย อีกหนึ่งดัมครับ เป็นดัมส่งท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ตัวนี้ มิตซูบิชิ CM50 นี่ประมาณ 158 พลังม้านะครับ ไม่แน่ใจครับ 158 หรือ 152 นะ 260 ครับ ออกตัวไปแล้ว FN 627 M6 ครับ กระบะ จริงๆ กระบะเขายาวมากคุณผู้ชม คันนี้ สามตัก สี่ตัก น่าจะใส่ไปหกมั้งนะ โอ้ย ลม ลม เย็นๆ นะ เย็นๆ อีกตักหนึ่ง อีกตักหนึ่ง เย็นๆ ก่อน <laughs> ใจร้อนแท้ ทีนี้ไปโลด กระบะมันกว้างครับ กว้างแล้วก็ยาว ก็เลยดูน้อย จริงๆ ก็ใส่ไปหกตัก ห้าตัก หกตักเลยครับ อ้าว โอเค ผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ในช่องครับ คลิปลง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ